สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราพาเด็กๆมาเที่ยวทะเลนะคะ ตอนนี้อยู่ที่หาดแม่พิมพ์บรรยากาศดีค่ะ ทุกคนคนไม่เยอะด้วยนะคะ ดูอันนี้จะเป็นด้านหลังเนาะคนไม่เยอะนะคะ คลื่นแรงกำลังดีเลยอากาศดีนะคะดู เนี่ยจะเป็นโรงแรมที่เรามาอยู่เนาะเดี๋ยวจะรีวิวโรงแรมให้ทุกคนฟังด้วยนะคะ
มีเปียกแล้ว
โรงแรม Grand Blue นะคะ Grand Blue Resort
ลงไปเลย
and Beach นะคะ บรรยากาศดีมากทุกคนอยากให้มาดูนะคะ ในโรงแรมก็จะมี สระว่ายน้ำให้เด็กๆด้วย แล้วหน้าโรงแรมเดินมาเป็นทะเล นะคะ สนุกไหม
มาเร็วเร็ววิ่งมา
อ้าววิ่งหนีอะไรวิ่งหนีอะไร ว้ายเมาขึ้นแล้ว สนุกไหม
มาช่วยน้อง
อ้าว
มาเดี๋ยวพี่พาไป
ไอริสหันหน้ามาแล้วยิ้มแล้วกับน้องแล้ว โอ้คลื่นแรงมาก
ไปขึ้นนะใจมาก เอามาไป ไปต้องมาเอา นั่งสมาธิ ไปไปไปเดิน
คลื่นแรงมากเลย อันนี้หาดแม่พิมพ์นะคะทุกคน
ไปไป
คนไม่เยอะแล้วก็บรรยากาศได้ดีมากๆเลย
ไปหาแม่เดียวเร็ว
แม่เปียกเลย แสบตา
ไปวิ่งขึ้นไปหาแม่เดียว
<laughs>
ไปไปออกมาเลย ไปวิ่งเข้าไปหาแม่เดียวโอ้โหขึ้นมันแรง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 เอามาจับดู
โอ้ยลิศ เล่นที่ไหนคะลูกที่ทะเล
ทะเลค่ะ
สนุกไหมคะ
ค่ะ
ชอบไหมเนี่ย
มันจะโผล่ขึ้น
ไหนไหนยิ้มให้ไม่เดียดิ
มันจะโผล่ขึ้นมา
อะไรโผล่คะไหนไหนเงยหน้า อะไรจะโผล่ขึ้นมา
น้ำค่ะ
หรอมันน่ากลัวหรือเปล่า
มันน่ากลัวมากเลย
หรอนิกไม่ชอบแล้วเหรอไหนเอาทรายถมเท้าตัวเองไหมเนี่ย โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังเท้าหาย พี่ฤทธิ์จะมาถมเท้ากับโบริกหรือเปล่าเนี่ย
มันจะอยู่ไหนนะ
อยู่ไหนคะ
ไม่รู้ค่ะ
ค่ะ แม่ดูพี่ฤทธิ์ไปเล่นที่ไหนแล้วเนี่ยพี่ฤทธิ์อะ <laughs>
อะไร
เซหน้าเซหลังแล้วพี่ฤทธิ์อ่ะ
มันเข้าตาเหรอ
เป็นอะไร
แสบตาไหม
แสบตาเลย
น้ำเข้าปาก
จะไอริสเจอทะเลครั้งแรก <laughs> นี่อ่ะตัวเล็ก
นี่ค่ะ
มาเล่นก่อเจดีย์ทรายดีกว่ามา
ไป
เขียนได้นะเขียนชื่อได้นะ โอป้าเขียนชื่อได้นะ อ้าว
ไอริสไม่เก็บเปลือกหอยอ่ะเห็นไหมเปลือกหอยเห็นไหม
วาดมือตัวเอง
วาดมือตัวเอง
วาดรูปเลยวาดรูปเลยพี่เขียนชื่อตัวเองไว้แล้วก็ถ่ายรูป
คนมาก็ถือว่ากำลังดี ไม่เยอะนะคะ
โอ้เขียนชื่อไว้แล้วก็ถ่ายรูป
พอดีพอดีบรรยากาศ แต่แบบสกปรกนิดนึงคนกินแล้วไม่เก็บ ให้ทิ้ง ขยะให้เป็นที่
อ๋อเขียนแล้ว
<laughs> ว้าวเด็กคนนี้วาดอะไร หนูวาดอะไรคะ
ตาเหรอ
หนูวาดมือยาวค่ะ
ฮะ
วาดมือยาววาดมือใครอ่ะทำไมมันยาวจัง
แล้วมันยาว
วาดมือใครคะ
วาดมือโอป้า
เดี๋ยว
<laughs>
อามีแต่ดี
ค่ะ แล้วเด็กคนนี้ทำอะไรคะ ทำอะไร <laughs> ทำอะไรคะเด็กคนนี้ เด็กคนนี้กับพ่อทำอะไรกัน
เป็นไรแสบตา ใช่ไหม
ว้าวขึ้นมาหาโอดิกอีกแล้วมือโอดิกหายเลย
เดี๋ยวโอป้าไปเอาน้ำให้
มือโอดิกหายเลย
เดี๋ยวโอป้าเดี๋ยวเบิ้งลูกแล้วขอไปเอาน้ำก่อน
<coughs> ไอริสจะไปไกลนะลูกมาเล่นบ้านตรงนี้ก่อน
ไอริส เดี๋ยวโอป้าไปเอาน้ำให้
วาดอะไรอีกเนี่ย
โอป้าไปเอาน้ำเปล่าให้
มาวาดรูปตรงนี้
ป้าสั่ง
มีแต่น้ำมันขุดไม่ได้ค่ะ
อันมีแต่น้ำมันขุดไม่ได้ค่ะ <laughs> ไปเล่นโรงแรมกันดีกว่าถ้างั้นป่ะไปเล่นน้ำในโรงแรมป่ะ
ไปเล่น ไปลูกมา
เล่นทะเลพอแล้วโอดิกพอแล้วอ่ะ bye bye ทะเลก่อน
นิกนะ นิก
bye bye นะทะเลโอดิกพอแล้วไปเล่นในน้ำในโรงแรมก่อนไปค่ะ ไปรองเท้าอยู่ไหนรองเท้าเด็กอะ เสร็จมาล้างตัวที่หน้าโรงแรม นะคะมีที่ล้างตัวให้เด็กๆด้วย
แล้วก็ไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำนะคะ
เปลี่ยนเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำไปเล่นน้ำของโรงแรมนะคะ
ใช่ค่ะ
โอนิกมาขุดอะไรคะ
น้ำมันไหล
น้ำมันไหลมามันไหลมาจากไหนคะ
มาจากที่นี่
หรอ หนูขุดดิขุดเป็นรูปอะไรเนี่ย โอ้สนุกไหม สนุกไหมคะ
เหมือนขี้ตมเลย
ไหน มันเล่นยังไงกันเนี่ย โห ไหนโอ้ยโอ้นี่ขุดหลุมนั่งลงได้ไหม นั่งลงดูสิว้าวมีน้ำด้วยขุดแล้วมีน้ำเยอะเลยนะ เอาขุดอีกขุดอีก ขุดชายโอดิกอีก เอาขุดเยอะๆเลย โอ้ <laughs> สนุกไหม วันนี้คลื่นสูงมากเลยค่ะวันที่ 8 พฤษภานะคะช่วงเช้า 9 โมงกว่าคลื่นสูงมากทุกคน อันนี้เด็กๆไม่กับพ่อกับแม่ไม่กล้าลง ไปลึกนะว่าคลื่นค่อนข้างสูง พาเด็กๆเล่นอยู่บริเวณชายหาด คนดูนะคลื่นมันมาแบบม้วน แล้วสูงด้วยนะคะ <laughs> ดูคลื่นลูกนั้นนะ ดูมันมา ปะทะแต่ละทีคือแบบ มาแต่ละคลื่น คลื่นซัดสาดมากคลื่นซัดแรงม้วนเลยนะ มันมาแบบม้วนนะทุกคนดู แต่เด็กๆก็คือเด็กๆแหละเนาะก็ชอบอยู่ดี ขอแค่ได้เล่นน้ำ ต้องมีผู้ปกครองดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ วันนี้แม่ก็ไม่ลงอีกแล้วนะคะแม่ก็ ให้กำลังใจมาอีกแล้วม้วนมาเลย ดูทางนู้น